สวัสดีค่ะ jk พามาชมกับเชฟ อาวีโอ นะคะ รถเก๋งปี ศูนย์เก้า ค่ะ ทรงสวยๆนะคะ ดอกยางยังดีนะคะ มาที่ราคาเพียง หกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดา ปี ศูนย์เก้า นะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ เครื่องเกียร์ใช้งานวิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้สบายเลยนะคะ ภายในก็สวยสมบูรณ์พร้อมใช้ค่ะ ภาษีพรบไม่ขาดนะคะทุกท่าน เรือนไมล์ขึ้นครบระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ หกหมื่นเจ็ดพัน บาท สนใจไปดูรถได้ที่ขอนแก่นนะคะ คันนี้รถอยู่ขอนแก่น เบอร์โทรผู้ขายได้ใส่ไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ สามารถโทรไปคุยสอบถามรายละเอียดประกอบการตัดสินใจก่อนได้ หรือถ้าถูกใจนัดหมายไปดูไปทดลองขับได้เลยค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดนะคะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจด้วยนะคะ ตอนนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ